Look Lin สตูดิโอ วันนี้พาคุณไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกหนึ่งอย่างประจำจังหวัดพัทลุง นั่นคือ พระธาตุณวัดบรมธาตุเขียนบางแก้วนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ นี่เรามากันถึงแล้วนะครับเลยจากกระจกมองเห็นพระบรมธาตุแล้ว นี่คือประตูทางเข้านะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยครับ นี่ครับนี่แป้นตีเมืองพัทลุงนะครับ นี่คือปลาประจำพระพระธาตุบางแก้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปที่พระธาตุพระบรมธาตุวัดเขียนบางแก้วนะครับ พระธาตุนี้สร้างในสมัย ตีบางแก้วเป็น เมืองพัทลุงนะครับ ที่เขาเรียกว่าเวียงกลางบางแก้วครับ ก็อยากรู้รายละเอียดเข้าไปศึกษาได้ใน Google นะครับ เรื่องประวัติความเป็นมานี่แอดมินไม่ก็รู้มากเท่าใดนะครับ ก็ศึกษากันได้ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆของ พระบรมธาตุวัดเขียนบางแก้วนะครับ